อืมอันนี้ก็เก็บบ่หมดว่านนี้พี่น้องเอ้ย ว่านนี้นะมันยังน้อยอยู่ ดาวป้าไว้ มื้อนี้ก็เลยมาเก็บเอาเฮ้ยมื้อนี้นะพอได้กินแล้ว นี่ กราบทักทายสบายดีพบกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสาวดาวน้อยคือเก่า มื้อนี้กะสาวดาวสิพาไปหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเอ้ย คือเก่าคือเดิมมาแหละ มาให้มาสวนคือเก่ามาหาเลาะเก็บเห็ดบดคือเก่ามื้อนี้ก็ได้ เพราะว่ามาเมื่อวานนี้กะเฮาเก็บกันยังบ่ทันได้หมดเนาะตัวน้อยก็มีอยู่หั้นนะมื้อนี้ดาวก็เลยมาเก็บอีก ป้าพี่น้อง บอกว่าลายยายห้างไปหาเลาะเก็บเห็ดกันเลย มาเด้อผู้เรือวางก็ไปหาเห็ดน้ำสาวดาวเด้อ หาเลาะเดินคือเก้าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกะนี่นี่ ปนละดอกละใดนี่แหละ บ่แม่นสัตว์หลายนะยังทันได้ออกหลาย นี่ก็ได้แล้วดอกหนึ่ง หาเลาะแถวกลางเดินนะมันมีต่อไหมแต่ก่อนนะเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่ที่นี่นะมันเป็นป่าไม้ซี่แถวนี้นะมัน ตอนนี้มันเป็นเดินแล้วค่ะก็เลยย่างแต่ต่อมันมันก็ออกตามต่ออันนี้ เฮาก็เลยหาเลาะแถวเดินนี้มาแต่ละเธอนะ เพราะว่ามันเป็นต่อไม้ซี่ อืมเป็นเอาอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้น้อยแห้งเลยเนี่ยได้ปลาไว้อีแล้วนี่ก็ได้ นี่ ได้ปลาไว้อียังบ่ทันใหญ่ก็ได้ ไปเลาะไปต่อ นี่ ถ้าย่อยอ้อน้ำอยู่เฮ็ดกะโมเมนต์ว่าสิอ้อพร้อมกันได้ ผู้อ้อก่อนอ้อหลัง ก็เลยได้มาคู่มือ โมเมนต์ว่าอ้อพร้อมกันเบิดเลยนะบ่ ผู้อ้อก่อนผู้อ้อหลัง นี่กะมาเมื่อวานเนี่ยยังบ่ได้เห็นนี่ มาวันนี้มีแหละ นี่ แบบนี้แหละดาวก็เลยได้มาคู่มือ กันบ่ในนั้นกะเท่ามืด เป็นกระแดงแถวโตนี่แหละ เราก็ได้มาจอบเอาคู่มือ กระบลงบลายดอกมาแต่ละมือกะ พอได้แกง นี่ หาเลาะตามเดิน ย่างเลาะเดินคือเก่าพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินกะหากินง่ายได้ได้ <laughs> ไอสัตว์บ่เข้าป่า ย่างหาเลาะตามเดิน เพราะว่ามัน บ่อนมันออกกันเนาะอยู่ตามเดินตามนี้นะเราก็เลยมาหาแถวเดินนี่แหละ แม้นฉันเฮาป่าเฮาดงปานใด ว้าว โอ้พี่น้อง แต่มันบหลาย สองสามดอก อ้ายเลาะข้างสวนมันคือเก่า อันนี้ก็ เอาบเพิดว่านนี้ก็ปลูกไว้ สองสามดอกดอกปลูกไว้กับบ่แม่นสักหลาย อืมอันนี้ก็เก็บบ่หมดว่านนี้พี่น้องเอ้ย ว่านนี้นะมันยังน้อยอยู่ ดาวปลาไว้ มื้อนี้ก็เลยมาเก็บเอาเฮ้ยมื้อนี้นะพอได้กินแล้ว นี่ มันบ่ทันได้ใหญ่เข้ามาว่านนี้นะก็เลยปะไว้ก่อน มื้อนี้เรามาเก็บอีก มื้อนี้จะพอดีคัก ตอนนี้กันนี่ เฮ็ดที่เราเก็บก็ได้ส่ำนี้เลยพี่น้อย บ่ได้ลงได้หลายได้ แค่นี้เก็บลำว่านนี่เนาะว่านนี้เก็บบ่เบิดเฮามาเก็บอีกซื่อๆได้ส่ำนี้แหละก็ถือว่าได้ เดี๋ยวเฮาสิเอานางเหล้าอีพี่น้อยบัดนี้นะเฮ็ดก็ได้ส่ำนี้ได้มันสิบ่พอแกง เดี๋ยวเฮาสิหักยอดเหล้ามาแกงใส่กัน นี่นอกข่าก็เอาแล้ว เห็นนอกข่างามดึงเอานอกข่าพร้อมบัดนี้เฮาสิไปเอายอดเหล้า นี่กอยอดเหล้า นี่ เห็นยอดเหล้าก็นองามงาม เราก็เลยว่าสิเอายอดเหล้ามือแกงใส่กันมาเนี่ย ตัดมาตอนนี้กะนี่นั่งเล่าเฮากะได้หลายแล้วได้ พอแกงแล้ว แนวค่าก็ได้ สรุปแล้วก็ได้ครบทุกอย่างเนาะพี่น้องวันนี้นะ ทั้งนอค่านางเล่าและก็เห็ด นี่ เห็ดห้าวก็ได้หลายเติบอยู่ นี่เมื่อแกงใส่กันกับนางเล่านี้ สำหรับวันนี้ก็ซ้ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเนาะ พบกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย